โค้ชโรมมี่ครับมีคำถามจากแบรนด์ออนไลน์แบรนด์หนึ่งครับ ขอไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน เขาถามมาว่าทีมทะเลาะกันแบบตีกันเลย ต้องทำยังไงดีครับ
ถ้าวันนี้ทีมคุณทะเลาะกันจริงๆอาจจะเป็นเรื่องดีอยู่ก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมโรมี่วันนี้ผมจะมาเผยครับว่าทำไมทีมทะเลาะกันอาจจะเป็นเรื่องดีครับคือผมจะเปิดเผยสามเคล็ดลับว่าคือทำยังไงให้ทีมหายทะเลาะกันแต่สิ่งที่ผมเนี่ยจะพูดก่อนคือทีมทะเลาะกันไม่ใช่เป็นเรื่องเลวนะครับอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้และสิ่งนี้เนี่ยผมได้จากอาจารย์ของผม Blair Singer ครับผมจำได้เนี่ยคือเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยแบลผมเชิญ Blair Singer มาจัดสัมมนาเล็กๆครับประมาณสามสิบคนนะครับที่หัวหินเนี่ยแล้วมันมีหัวข้อหนึ่งขึ้นมาครับหัวข้อนี้เนี่ยแปลฝรั่งเรียกว่า resolution กับ compromise ตอนนี้ resolution หมายความว่าไงครับคือคลี่คลายนะครับสถานการณ์มันได้คลี่คลายแล้วกับ compromise เนี่ยเรียกว่าประนีประนอมนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่แบลพูดเสมอครับทีมหลายๆทีมเนี่ยมักจะประนีประนอมแต่ไม่คลี่คลายหมายความว่าไงครับคือการประนีประนอมเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยเวลาในทีมเนี่ยจะไม่มีข้อตกลงกันก่อนตั้งแต่เริ่มแล้วพอไม่มีข้อตกลงเนี่ยจะมาอยู่ร่วมกันเพราะมีไอเดียนึงหรือเพราะมีผลประโยชน์เสร็จแล้วพอมาอยู่ร่วมกันสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเวลาเจอปัญหาหลายๆครั้งเนี่ยโดยเฉพาะในเอเชียเนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรามักจะไม่ชอบเผชิญหน้าเราจะไม่ชอบเน้นว่าเราต้องการอะไรแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราถูกสอนมาว่าให้ประนีประนอมแล้วพอเราประนีประนอมเนี่ยแรกๆมันก็โอเคครับเพราะประนีประนอมมันเป็นส่วนหนึ่งที่เราถูกสอนมาให้ทำถ้าเราอยู่ในอยากอยู่ในสังคมเนี่ยเราต้องประนีประนอมดีถูกไหมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแบลเล่าให้ฟังครับว่าเขาเคยจัดสัมมนาหนึ่งนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยแล้วในสัมมนานั้นเนี่ยคือเขาจำลองเหตุการณ์เอาคนมาแบ่งเป็นกลุ่ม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 แล้วจำลองเหตุการณ์ว่าเฮ้ย คือถ้าวันนี้เนี่ยเอาแบ่งมาเป็นกลุ่มเนี่ยคุณนะครับนั่งอยู่บนเรือแล้วเรือมันเกิดล่มแล้วคุณมาติดเกาะ แล้วตอนนี้ในติดเกาะเนี่ยคือคุณมีอุปกรณ์เหลืออยู่เท่านี้มันจะเป็นแบบ จะมีอุปกรณ์เหลืออยู่เท่านี้ตอนนี้ให้ นะครับร่างมาดูครับว่า หนึ่งถึงสิบ อุปกรณ์ไหนคุณคิดว่าสำคัญที่สุดเพราะคุณสามารถเก็บอุปกรณ์ได้ไม่เท่าไหร่และที่เหลือคุณต้องโยนทิ้งเพราะมันใช้การไม่ได้เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเขาก็ต้องมานั่งเถียงกันมานั่งคุยกันว่าอุปกรณ์ไหนสำคัญที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิ่งที่แบลค้นพบเนี่ยคนส่วนมากเนี่ยครับไม่ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆ นะครับไม่ได้พูดในสิ่งที่ตัวเองอยากได้จริงๆส่วนมากคนส่วนมากจะประนีประนอมแต่ปัญหาของการประนีประนอมคืออะไรครับแรกๆเนี่ยครับการประนีประนอมมันโอเคครับคุณอาจจะรับได้เวลาอยู่ในทีมแต่ปัญหาคือถ้าคุณประนีประนอมไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยความโมโหหรือความไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้เพราะลึกๆคุณอยากได้ในสิ่งที่คุณต้องการแล้วเวลาคุณไม่ได้มันเกิดอารมณ์หงุดหงิดไม่พอใจแล้วมันก็เลยเกิดระเบิดขึ้นมาซึ่งมันเป็นระเบิดเวลาที่อยู่ในทีมครับเพราะฉะนั้นคำถามคืออย่างนี้ครับคุณสร้าง บริบทหรือสภาพแวดล้อมในทีมให้เป็นยังไง ให้คนประนีประนอมนะครับ ไม่กล้าพูดในสิ่งที่เขาอยากพูด ไม่กล้าขอในสิ่งที่เขาอยากได้อยู่หรือเปล่า หรือคุณสร้างแบบให้ให้มันเกิดการคลี่คลาย มีอะไรคุยตรงนะครับ ไม่มีอ้อมค้อม ไม่มีคุยลับหลัง ไม่มีคำว่าประนีประนอมนะครับ แล้วถ้าไม่ได้จริงๆก็หาวิธีว่าทำยังไง ไม่ได้บอกประนีประนอมไม่สำคัญนะครับ ณ หลายๆจุดมันสำคัญมากๆ แต่ถ้ามันไม่เกิดการคลี่คลายโดยทั้งสองฝั่ง รู้สึกสบายใจจริงๆ รู้สึกว่าโอเคจริงๆเนี่ย คุณกำลังสร้างระเบิดเวลาในธุรกิจของคุณอยู่หรือเปล่า แล้วนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นครับในหลายๆแบรนด์ครับ คือเวลาคุณสามารถสร้างทีมจ้างสร้างทีมขึ้นมา เอาทีมขึ้นมา แล้วคุณเน้นใช้เงินล่อนะครับ คุณไม่ได้เน้นว่าไม่คือประเด็นคือคุณไม่ได้เน้นสร้างนะครับ โดยเขาอยากทำด้วยตัวเขาเอง หรืออยากเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเกิดปัญหาอยู่แล้วครับ เพราะคุณไม่ได้มีข้อตกลงตั้งแต่เริ่ม คุณไม่ได้สร้างกฎตั้งแต่เริ่ม เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ย แล้วคุณก็บอกว่าต้องวิธีฉันเท่านั้น ไม่ใช่วิธีคนอื่น แล้วพอวิธีฉันเท่านั้นเนี่ย แรกๆเขาอาจจะทำตาม แต่ณจุดหนึ่งพอเขาเก่งขึ้น พอเขาดีขึ้น คนก็ไม่ประนีประนอมอีกต่อไปครับ มันก็เกิดการทะเลาะขึ้น แล้วเปิดการทะเลาะขึ้น คุณไม่รู้จะบริหารยังไง เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ไม่เกิดการคลี่คลาย ทีมเลยแตกครับ เพราะฉะนั้นข้อแรกครับสำคัญมากๆ คุณกำลังสร้างทีมมาให้เป็นรูปแบบไหน สภาพแวดล้อมเป็นรูปแบบไหน ให้เกิดการประนีประนอมหรือคลี่คลาย เพราะถ้าสถานการณ์มันคลี่คลายได้ คุณให้เขาคุยชัดเจนคุยตรง นะครับ หลายๆครั้งปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นนั่นคือข้อแรก ข้อสองครับ คือเวลาคุณบริหารเนี่ย คุณบริหารคนโดยการใช้ข้อตกลงหรือภาคบังคับครับ คนส่วนมากเนี่ยเป็นผู้นำมักจะใช้ภาคบังคับครับ บริหารคนโดยการบังคับเขาบอกเขาว่านี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ สั่งเขาด้วยซ้ำไป แทนที่เวลาเขาเข้ามาใหม่ๆเนี่ย คุณจะมีข้อตกลงกับเขา คุณโชว์ให้เขาเห็นนี่คือกฎนะ นี่คือข้อตกลงที่เรามีร่วมกันนะ คุณโอเคไหม คือเรียกว่าบริหารโดยข้อตกลงครับ เพราะสิ่งหนึ่งที่นะครับ อาจารย์ของผม Blair Singer เขียนในหนังสือเนี่ย การสร้างทีมให้ชนะเนี่ย เขาบอกนะครับ ถ้าคุณศึกษาทีมตั้งแต่เมื่อหลายร้อยปีที่แล้วถึงทีมตอนนี้เนี่ย ทีมที่สร้างความสำเร็จมหาศาล มีสิ่งหนึ่งเหมือนกันหมดครับ เขามีกฎ กฎง่ายๆครับ ไม่ต้องเยอะมากครับ เจ็ดข้อ แปด ข้อ ซึ่งมันเป็นข้อตกลงร่วมกันนะครับ ซึ่งทำให้เนี่ยเขาไปในทิศทางเดียวกันนะครับ เพราะถ้าคุณไม่มีกฎหรือมีข้อตกลงเนี่ย แม้กระทั่งในคู่สามีภรรยาไม่มีกฎไม่มีข้อตกลงสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คุณก็จะติดอยู่กับที่ครับ หรือเวลาเกิดการทะเลาะกันก็จะดึงไปคนละที่คนละทาง เพราะถ้าคุณไม่มีกฎคนก็จะสร้างกฎของตัวเองขึ้นมา กฎที่เขาถูกสอนมาหรือกฎหรือหรือวิธีการที่เขาถูกเลี้ยงดูมาเขาก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยมีกฎและบริหารทีมโดยการมีข้อตกลงในกฎนั้น ไม่ว่าใครคนใหม่มา คุณจะคุยกับเขาทีละคนครับ เฮ้ย นี่คือข้อตกลงเรา คุณเห็นด้วยไหมนะครับ เขาเรียกบริหารโดยการใช้ข้อตกลง ข้อที่สามสำคัญมากๆครับ เวลาคุณเอาคนเข้ามาใหม่ๆเนี่ยคุณบริหารด้วยข้อตกลงจริงครับ แต่จะทำยังไงให้คนเก่งเข้ามาแล้วขึ้นมาทันนะครับ คนที่อยู่อยู่แล้ว คือเขาเรียกอะไรครับ เน้นบริบทให้มันชัดเจนและให้มันแน่นพอหมายความว่าไงครับ หนึ่งในสิ่งที่เราทำมากๆ สมมติวันนี้ผมรับ นักขายเข้ามาใหม่เนี่ย ผมอยู่ดีจะไม่ไล่ให้ออกไปเขาไปออกไปขายเลย นั่นเป็นวิธีที่ผิดมากครับ คือคุณต้องบริหารให้มันแน่นพอครับ หมายความว่าไงครับ บริหารโดยการให้เขามีข้อตกลงหนึ่งนะครับ แล้ว คือให้เขาเห็นด้วยกับกฎ แต่พอมาแล้วเนี่ย พอจะสอนขาย ผมจะไม่สอนให้เขาทำทุกอย่าง ผมจะให้เริ่มทำทีละอย่างก่อน สมมติว่าหนึ่งในสิ่งโทรนัดลูกค้าก่อน ผมจะเน้นให้เขาเก่งในเรื่องโทรนัดลูกค้า แล้วค่อยไปทีละอันทีละอัน แต่ถ้าคุณให้เขาทำทุกอย่างเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาอาจจะไปไม่รอด หรือไม่เห็นภาพใหญ่เหมือนที่คุณกำลังสร้างก็ได้ เพราะจำไว้ครับ คนส่วนมากไม่ได้ถูกสอนมาให้มองภาพใหญ่ แล้วในฐานะที่คุณเป็นผู้นำเนี่ย คุณอาจจะเห็นภาพใหญ่ แต่คนในทีมของคุณไม่เห็นภาพใหญ่ เพราะฉะนั้นคุณต้องบริหารทีมให้เป็นครับ โดยสมมติสมมติรับคนขายเข้ามา รับการตลาดเข้ามา ให้คนทำแค่อย่างเดียวก่อนครับ ในขบวนการทั้งหมดทำให้เขาทำให้เขาคือให้เขาทำแค่อย่างเดียวอย่าเพิ่งทำทุกอย่างเฮ้ยแค่โทรนัดลูกค้าก่อนไหมหรือเป็นคนแค่เอ่อเป็นคนแค่วอร์มลูกค้าก่อนไหมหรือเป็นคนแค่เฮ้ยคือคุยกับลูกค้าผ่าน Messenger ก่อนไหมคือให้เขาทำทีละอย่างก่อนครับไม่ได้ให้ทำทุกอย่างทีเดียวทำทีละอย่างพอเก่งแล้วก็ไปอีกด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งแล้วค่อยให้เริ่มทำทุกอย่างทีเดียวนะครับเขาเรียกว่าบริหารบริบทให้มันแน่นครับเพื่อให้เขาสามารถอยู่รอดได้แล้วเขาสามารถเข้าถึงศักยภาพที่แท้จริงได้เร็วได้ถ้าคุณมีสามอย่างนี้ครับผมเชื่อว่าโอกาสที่ทีมทะเลาะกันเนี่ยจะน้อยลงอย่างมหาศาลหรือคุณอาจจะทำแบบเดิมก็ได้นะครับสร้างภาพไปเรื่อยๆนะครับแล้วเอาคนเข้ามาแต่ไม่เน้นใช้กฎหรือมีกฎแต่ไม่บังคับใช้กฎแล้วไม่พอครับเน้นให้คนประนีประนอมซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายในหลายประเทศถ้าคุณดูดีๆครับนั่นคือสาเหตุที่คนเนี่ยพอประนีประนอมมากๆแล้วรับไม่ได้เกิดการระเบิดขึ้นคุณกำลังบริหารทีมแบบไหนอยู่ในฐานะที่คุณเป็นผู้นำผมอยากให้คุณแชร์ข้างล่างครับอยากฟังความคิดเห็นคุณอยากฟังนะครับว่าคุณมีประสบการณ์ยังไงบ้างในทีมของคุณและถ้ามีคำถามถามได้แล้วพบกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ ผมเชื่อว่าวิดีโอหลายอันมีประโยชน์มากๆคุณอยากได้มันแบบนี้ส่งตรงมาหาคุณเกือบทุกวันเนี่ยผมแนะนำครับให้กด subscribe แล้วกดกระดิ่งผมทำวิดีโอแบบนี้ลงเกือบทุกวันเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้วิดีโอแบบนี้และอื่นๆอีกมากมายให้ความรู้แบบนี้เนี่ยคุณอยากได้มันแบบนี้นะครับกด subscribe แล้วกดกระดิ่งแล้วพบกันครับ